ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่ๆน้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็ให้ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับพี่ๆน้าๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่องแรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นพระสมเด็จนะผมนี่ครับ ย้อนยุคนะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะผมนี่ครับ รุ่นทองพันช่างนะผมนี่ครับนี่ออกปีสามหกนะครับ ได้ผงมวลสารเก่านะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะครับปีสามหกนะครับประกันแท้นะผม นี่ครับ นี่ครับทองพันช่างนะครับ หลวงปู่โตนะครับผม ครับปีสามหกนะครับ ครับวัดประดู่ชิมพีนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเป็นผ้าผงสวยๆเลยนะครับได้มวลสารเก่านะครับ นี่ครับเป็นปกโพนะผมนี่ครับคมๆนะครับ สวยๆเลยนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็ฝังตะกรุดเงินนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ สวยๆเลยนะครับผสมมวลสารเก่านะครับ สะท้อนไฟนิดนึงนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับด้านหลังก็เป็นยันหลวงปู่นะครับ ก็จะมีรอยปิ้นนะครับนิดหน่อยนะครับนี่ครับตรงขอบนะครับผม เป็นเอกลักษณ์นะครับนี่ครับหลวงปู่โตนะครับสวยๆนะครับ นี่ครับฝังตะกรุดเงินตรงนี้นะครับ สองดอกนะครับผมนี่ครับ ทางวัดก็จะปั๊มก็จะแบนๆนะครับตะกรุดนะครับตะกรุดเงินนะครับ นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม นี่ครับ ตรงนี้ก็แบ่งปันที่ สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับราคานี้ถือว่า ไม่แพงนะครับเอามาแบ่งปันนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับปีสามหกนะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับ โอเคครับผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะผมนี่เป็นพิมพ์เสมานะผม เนี่ยพร้อมกล่องนะครับกล่องนี้ออกทีหลังนะครับทางวัดหลายวัดนี่สร้างออกมา เพื่อใส่เฉยๆนะผมนี่ครับ แต่ออกที่จริงนี่ปี สองพันห้าร้อยนี่ไม่มีกล่องนะผม ทางวัดได้สร้างมาใส่เฉยๆนะครับมีหลายสีหลายแบบนะครับกล่องนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เป็นเหรียญทรงเสมานะครับ สวยๆนะผม แต่กล่องนี้สร้างย้อนทีหลังนะผม เหรียญก็ หนาๆนะครับสวยๆนะครับ สะท้อนไฟนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม งานฉลองยี่สิบห้านะครับศตวรรษนะผม สวยๆนะครับ กล่องนี้ก็ทำขึ้นมาทีหลังไว้ใส่นะครับผม ทางวัดสร้างก็ไม่เหมือนกันนะครับ ออกที่จริงไม่มีกล่องนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเสมายี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม คร่าวๆนะครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับสมเด็จปกโพนะครับผม นี่ครับหลังแม่ธรณีนะครับย้อนยุคนะครับผมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ อันนี้ออกปีห้าเก้านะครับผมนี่ครับ ออกวัดโคสิตารามเลยนะครับ จังหวัดชัยนาทครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ เป็นปกโพหลังพระแม่ธรณีนะครับผม องค์ใหญ่หน่อยนะครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเป็นผงน้ำมันนะครับผมเนี่ยจะขึ้นคราบไขอย่างนี้นะครับ ได้มวลสารเก่าหลวงพ่อมาผสมนะครับผม นี่ครับเป็นโพเก้านะครับ หลังก็เป็นพระแม่ธรณีนะครับนี่ครับมวลม้วยผมอย่างนี้นะครับผม ครับเป็นมวลสารเก่าของหลวงพ่อนะครับ เอามาผสมนะครับปีห้าเก้านะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะครับผมนี่ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับออกปีห้าเก้าย้อนยุคนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม องค์นี้ก็แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับไม่รู้ว่าลูกศิษย์ลูกหาเช่าหากันแพงไหมนะผม สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับล็อกเก็ตนะครับผมนี่ครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ อันนี้ออกปีหกสามนะครับผมนี่ครับ เสกพร้อมนี่ครับพิธีดีมากเลยนะผมเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ วันนี้ออกวัดโฆสิตารามโดยตรงนะครับกล่องเดิมๆจากวัดปีหกสามนะผม เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ราคาก็นิดนึงนะครับล็อกเก็ตนี่นะครับผม นี่ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพร้อมซีลแม็กอย่างนี้จากวัดนะครับผม นี่ครับเป็นล็อกเก็ตสวยๆนะครับ นี่ครับดูหน้าหลวงพ่อนะครับ หลังนี่ครับเป็นยันนะครับ นี่ครับด้านหลังน่าจะนี่ครับฝังพลอยนะครับน่าจะผสมมวลสารเก่าหลวงพ่อนะครับผม นี่ครับ ฝังพลอยผสมมวลสารนะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะผมประกันแท้ทุกองค์นะครับ นี่ครับผสมมวลสารเก่าของหลวงพ่อนะครับเป็นล็อกเก็ตปีหกสามนะผม เหรียญก็ราคาก็หลักพันไปแล้วนะครับ นี่ครับปีหกสามนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเหลี่ยมทองนี่สวยๆเลยนะครับนี่ครับให้ผู้หญิงแขวนได้นะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ล็อกเก็ตนี่ก็แบ่งปันที่ สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ถูกมากเลยนะครับราคานี้นะครับผมได้มาถูกมาแบ่งปันนะผม ราคาน่าจะไปไกลแล้วนะครับปีหกสามนะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ด้านหลังน่าจะผสมมวลสารเก่าหลวงพ่อนะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะผม สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับ นี่ครับนี่ก็เหมือนกันนะผมแต่เป็นอีกสีนึงนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อนะครับ ออกปีหกสามเหมือนกันนะครับด้านหลังก็ผสมมวลสารนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นออกสีดำนะครับนี่เป็นยันสีออกทองทองนะครับ มีสองสีนะผมนี่ครับ นี่ครับเป็นยันของหลวงพ่อนะครับนี่ครับเป็นยันตุ๊กตากับยันนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี่จะเป็นนี่ครับแร่มวลสารสีดำนะครับฝังพลอยนะครับ นี่ครับทุกองค์นะครับผม นี่เข้าไปอ่านประวัติดูนะผมนี่ครับปีหกสามนะครับ วัดสร้างโดยตรงเลยนะผมนี่ครับวัดโฆสิตารามนะครับ ครับล็อกเก็ตสวยๆนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม จะมีสีขาวกับฉากขาวกับฉากดำนะครับ องค์นี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผมสามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับโอเคครับผม ก็ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผม เช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่ๆนะนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับผมครับผม